สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ เอส บี มอเตอร์ นะครับ วันนี้มาแนะนำรถสี่ล้อกลางนะครับ เป็นรถยี่ห้อ Isuzu รุ่น NKR นะครับสำหรับใครที่ ยังไม่เคยใช้หรือกำลังรถดูรถสี่ล้อกลางไม่ใช้อยู่วันนี้ผมมาแนะนำรถสี่ล้อกลาง Isuzu NKR รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมหัวการ์ตูนนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ ส่วนใหญ่จะสังเกตได้ง่ายคือจะเป็นไฟสี่ตาอย่างนี้แล้วก็มีคิ้วอ่าคล้ายๆคิ้วอยู่ด้านบนเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็พอสังเกตอีกอย่างหนึ่งกระจกประตูข้างจะเว้านะครับอ่าจะเป็นลักษณะ หัวจะมนๆขึ้นมาละ ซึ่งรุ่นพี่เขาก่อนหน้านี้จะเป็นหัวปี๊บนะครับ เป็นสี่ล้อกลางเหมือนกัน เดี๋ยวนี้จะเป็นหัวมนขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือยกหัวได้แล้วนะครับดัมหัวยกหัวได้เวลาซ่อม service เนี่ยจะง่ายนะครับอ่ะจะเป็นรถที่วิ่งกระทัดรัดเอาไว้วิ่งในเมืองอย่างเงี้ยเหมาะนะครับแล้วคันนี้ได้อะไรบ้างนะครับคันนี้เหมาะกับการวิ่งในเมืองไม่ติดเวลานะครับ เพราะว่าเป็นรถสี่ล้อนะครับ เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันเพราะว่าเพียง แปดสิบแปด แรงม้าเท่านั้นครับ กินน้ำมันเท่ากับรถ กระบะปิกอัพเลย แต่บรรทุกได้เท่ากับน้องรถน้องๆรถหกล้อนะครับอ่าคันนี้ได้กระบะเป็นกระบะเหล็กด้วยนะครับอ่านี่ให้ดูเลยสภาพกระบะเขาเป็นเดิมๆอย่างนี้เลยเลยนะครับ มีร่องรอยจากการบรรทุกบ้างนะครับ แต่ไม่ไม่ผุไม่ทะลุนะครับอ่า ประมาณนี้เป็นกระดูกเหล็กหมดนะครับอ่าเป็นกระบะเหล็กแล้วก็ที่สำคัญเปิดข้างได้นะครับ ตัวนี้อ่ามี หัวล็อกด้านข้างอย่างนี้อ่าเปิดฝาข้างได้เป็นพื้นเรียบในตัวนะครับ เปิดฝาข้าง เปิดฝาท้ายได้ ตัวนี้เป็นกระบะนอกญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ให้ดูอย่างนี้เลยอ่าเป็นเหล็กนะครับ เป็นกระบะของนิสสันเอามาวางแต่ช่วงเขาพอดีกับคันอีซูคันนี้นะครับ เป็นสี่ล้อกลางเหมือนกันผมมาวางใส่คันนี้ ก็จะดูสมดุลดู balance นะครับ ไม่ได้ดูผิดจากตัวรถนะครับอ่าจะพอดีกับตัวรถพอดีเลย เราได้กระบะเหล็กทรงญี่ปุ่น จากกระทัดรัดคล้ายๆรถญี่ปุ่นนะครับอ่าแล้วก็เป็นสี่ล้อกลางคันนี้ได้กระทะล้อเป็นกระทะผ่าแล้วนะครับ นะผมซูมให้ดูนี่กระทะผ่าเป็นเป็นยางปิกอัพเราเลยนี่เป็นยาง สอง สองห้า ขอบสิบเจ็ดนะครับอ่าเจ็ดสิบห้า R R สิบเจ็ดไอ R สิบห้าขอบสิบห้าครับไม่ขอบสิบเจ็ด นี่ตัวนี้ก็บรรทุกหนักหายห่วงคัสซีผมบอกเลยคันนี้สภาพชัสซีสวยนะครับวิธีดูรถบรรทุกพวกนี้ต้องดูชัสซีนะครับคันนี้ชัสซีอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับสำคัญชัสซีกระบะบรรทุกเพราะว่าเน้นบรรทุกแล้วคันนี้ได้กระบะเหล็กนะครับไม่ใช่กระบะ ไม้เปิดข้างเปิดท้ายได้อย่างที่บอกหัวยกดำได้นะครับอ่ะนี่กระจกจะเว้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีกระจกมองข้างเขายื่นออกมา เป็นคิ้วอย่างเงี้ยยื่นออกมาจากตัวรถนอกตัวรถจะทำให้มองทัศนวิสัยด้านหลังง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ด้านในกัน ก็จะเป็นเดิมๆ original เขาอย่างนี้เขาเลยนะครับหัวยกได้อย่างเดียวผมยกให้ดูอ่ะดูภายในก่อนนี่ภายในก็จะเป็นแผงคอนโซลต่างๆอยู่สภาพเดิมครบนะครับมีขาดนิดหน่อยพวกที่วางแก้วอย่างเงี้ยนะครับไม่มีเนื่องจากอาจจะหลุดแตกหักไปเกียร์เป็นเกียร์ห้า speed อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่อ่าเกียร์ห้า speed นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแปดสิบแปดแรงของ Isuzu นะครับอ่ารหัสเครื่องยนต์เป็น สี่ เจ สี่ เจ บี สี่ เจ บี หนึ่ง อ่าตัวนี้อ่ะสภาพเบาะภายในก็นั่งได้สามคนเนี่ยสบายนะครับด้านข้างสองด้านคนขับหนึ่งนะครับเป็นเกียร์สั้นละสภาพภายในพื้นต่างๆอ่ะผมให้ดู ก็ยังเดิมๆนะครับเป็นคราบสนิมคราบอะไรเฉยๆนะครับด้านบนมีแผงช่องวางของต่างๆช่องรับอากาศต่างๆอยู่ครบนะครับอ่าเบาะ เนี่ยสภาพอย่างนี้เลยก็เดิมๆมีฉีกขาดจากการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับตัวนี้ซ่อมซ่อมได้ไม่ต้องห่วงแล้วก็คิ้วประตูต่างๆก็เดิมๆนะครับนี่ให้ดูอย่างนี้เลย อ่า หัวอ่าประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภายใน เรือนไมล์ด้วยดีกว่าอ่า เป็นยังไงฮะเนี่ยนี่มือเปิดจะเป็นอย่างนี้นะครับเปิดขึ้นจากด้านขึ้นด้านบนอ่าดูเรือนไมล์กันนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยสองก้านนะครับกระทัดรัดนะครับประมาณรถปิกอัพเรานี่แหละพวงมาลัยไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นะครับตัวนี้ไมล์เดิมนะครับไมล์แท้นะครับไม่ได้ไปก่อไมล์นะครับอ่ะไมล์ก็พอสมควรละ สองแสนสี่หมื่น เกือบ สองแสนห้าหมื่น แล้วแหละคันนี้อ่ะเดิมๆ ทรงเดิมๆประมาณนี้อ่าส่วนของคนขับเบาะก็มีปะผุมาบ้างนิดหน่อยปะ ดามมาบ้างนะครับแต่ไม่แต่โครงสร้างต่างๆยังอยู่ครบนะครับอ่ะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมทดลองทดสอบขับให้ดูอ้าวช่างเป็ดทดสอบขับให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวช่างเป็ดขับให้ดูนะครับเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวขับเดินหน้าถอยหลังเปิดระบบวงระบบไฟเบรกถอยให้ดูนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน ว่าติดเครื่องเป็นยังไงนะเนี่ย ดูนะครับ อ่านี่ติดทีเดียวเลยคันนี้ติดง่ายนะครับ นี่ปิดสวิตช์ติดเลยนะครับไม่ต้องเผาหัวคันนี้แล้วก็ ไม่มีควันขาวนี่ท่อไอเสียด้านหลังเนี่ย ผมถ่ายให้ดูเลยเนี่ยเร่งเร่งให้ดูเนี่ยไม่มีควันขาวนะครับอ่าเดี๋ยวเดินหน้าครับเดินหน้าเดินหน้าถอยหลังเลยอ่านี่ เหมือนรถปิกอัพเลยเนี่ยไฟท้ายไฟต่างๆใช้งานได้นะครับ เหมือนรถปิกอัพเราเลยเนี่ยเบรกเบิกใช้งานได้นะครับระบบเบรกระบบเครื่องระบบเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์เครื่องติดง่ายเครื่องไม่หลวมเครื่องฟิตนะครับกระบะเหล็กบรรทุกได้เลยนะครับแล้วก็ได้รถเป็นเดิมแท้นะครับเครื่องหัวต่างๆตรงรุ่นนะครับนี่ไหนเราเปิดเปิดไฟหน้าดูครับเปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้าดู อ่าโอเค เนี่ยระบบไฟต่างๆใช้งานได้นะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆใช้งานได้ครบนะครับ อ่าระบบเบรกใช้งานได้อย่างที่บอกนี่ อย่างนี้เลยใครที่จะไปใช้งานวิ่งในเมืองกระทัดรัดอย่างเงี้ยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับหรือจะไปทำตู้ใส่ของเก็บของขายของเนี่ยก็ได้นะครับวิ่งของหนักๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันอ่าเพราะว่าเขา เป็นสี่ล้อกลางแล้วเน้นบรรทุกนี่ นี่ หรือใครจะไปทำต่อเหล็กลากทำพ่วงหูคล้องไว้ลากของก็ได้นะครับอ่า อ่าถอยให้ดูเนี่ยไฟถอยต่างใช้งานโอ้โหออกตัวล้อฟรีล้อฟรีนี่ อ้าวโอเค อ่าเดี๋ยวยกหัวให้ดูนะครับยกหัวเดี๋ยวดูเครื่องนะครับเดี๋ยวเนี่ยเดินหน้าให้หลังใช้งานได้จริงขับได้แบบนี้เลยคันนี้ขับทางไกลเดินทางไกลได้นะครับแต่แนะนำไปใช้จริงเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่หมดก่อนนะครับจะได้ยืดอายุการใช้งานรถท่านได้ดัดไปนานๆนะครับแบตเตอรี่อะไรต่างๆผมมีให้เรียบร้อยนะครับขับกลับได้เลยนะครับ บอกก่อนคันนี้หัวหัวอย่างนี้เลยเดิมๆมาอย่างนี้เลยเอาไปใช้งานอย่างนี้ได้เลยนะครับอ่ะเนี่ยหัวยกให้ดูว่าหัวหนักไหมนะครับนี่ให้ดูเลย นี่หัวเบานะครับยกคนเดียวขึ้นสบายอ่า เนี่ยมาดูมาดูหัวกัน เครื่องยนต์กันนี่เครื่องยนต์เดิมของอีซูซุนะครับ อ่านี่ให้ดูเลยเครื่องยนต์เดิม สี่ เจ บี หนึ่ง เครื่องยนต์สภาพแห้งนะครับสี่สูบดีเซลแปดสิบแปดแรงม้าอย่างที่บอกตัวนี้ไม่มีโบนะครับไม่มีเทอร์โบ แล้วก็พวงมาลัยเป็นธรรมดานะครับไม่ใช่ power อ่าแต่ก็ไม่หนักนะครับรถรถยนต์คันนี้เครื่องพวงมาลัยธรรมดาไม่หนัก อ่ะมาดูหม้อน้ำกันนี่สำคัญนะครับเนี่ยเร่งให้ดูหม้อน้ำเลยน้ำวนดีไหม นี่น้ำวนดีนะครับน้ำไม่ดันไม่มีฟองอากาศนะครับเนี่ยทำให้ดูเลยเนี่ยผมเร่งให้ดู เนี่ย เนี่ย ไม่มีฟองอากาศนะครับเนี่ย น้ำนิ่งดีนะครับน้ำนิ่งน้ำใสดี อ่ะ นี่หม้อน้ำเดี๋ยวมาดู เกวัดน้ำมันเครื่องกัน ก็เป็นรถเดิมๆนะครับไปใช้งานบอกบอกเลยว่าคันนี้รถเดิมเลยเครื่องยนต์เดิมๆอ่ะเดี๋ยววัดน้ำมันเครื่องให้ดู นี่ไม่มีไม่มีควันไม่มีไอนะครับ อ่า เนี่ยแห้งๆอย่างนี้เลย เนี่ยให้ดูด้านข้าง นี่ให้ดูแบบเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับอ่า ดูรถก็ต้องดู เครื่องยนต์ดูสภาพชัสซีอ่ะชัสซีด้วยเนี่ยสำคัญให้ดูชัสซีนะครับเนี่ยประมาณนี้เลย เป็นสนิมแค่เพียงแค่ผิวเฉยๆนะครับพื้นหัวเก๋งต่างๆสภาพสมบูรณ์ดีนะครับหัวเก๋งเบา ยกง่ายนะครับขึ้นได้ง่าย เนี่ยไฟตรงไฟหน้าต่างๆเนี่ยติดหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูเครื่องอีกทางด้านหนึ่ง นี่อ่ะ เครื่องอีซูอย่างที่บอก สี่ เจ บี หนึ่ง แปดสิบแปด แรงเนี่ย เครื่องก็เดิมๆอย่างนี้นะครับไม่ได้ล้างนะครับบอกว่าเครื่องไม่ได้ล้างไม่ทำความสะอาดเอาให้แบบเรียวๆเลยเนี่ยเปื้อนๆอย่างนี้เลยอ่าธรรมดาครับมีคอมแอร์นะครับคันนี้มีคอมแอร์แต่ไม่มีระบบแอร์นะครับต้องไปต่อระบบแอร์ใส่ใหม่อ่าก็มีแอร์ได้นะครับอ่าถ้าใครอยากให้เบาก็ไปติดปั๊ม power ใส่นะครับอ่ะ ประมาณนี้ส่วนของรถยนต์คันนี้นี่ประมาณเครื่องยนต์เอาเดี๋ยวลองหัวลงดูครับอ่าเดี๋ยวเราช่างเป็ดเอาหัวลงให้ดูนี่ว่าว่าหนักไหมเนี่ยลงคนเดียวได้เลยนะครับไม่หนักนะครับอ่าหัวเบากรึบอย่างนี้เลยประตูเป็นยังไงปิดให้ดูกรึบอ่าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยดูหุ่นทรงไม่ดูวิธีดูก็ต้องดูหุ่นทรงดูรูปร่างเขาว่ากระทัดรัดไหมนะครับอ่าประมาณนี้คันจริงก็แบบนี้เลยให้ดูเลยว่าคันจริงเป็นยังไงก็ใครที่ไม่สะดวกมาหรือยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับหรือจะมาลองลองดูคันจริงทดสอบคันจริงได้ที่ร้าน เอส บี Motor นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองนะครับแนะนำให้โทรมาสอบถามก่อนนะครับเพราะบางทีอาจจะติดจองหรือขายไปแล้วนะครับเพราะรถรุ่นนี้ค่อนข้างจะนิยมใช้ในท้องตลาดนะครับอ่ะประมาณนี้ผมสุดท้ายลืมบอกราคาคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับขับกัดใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมครบจบโอนได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภาษีไม่ขาดนะครับ ก็ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามหรือฝากข้อความไปใต้วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเอก เอส บี Motor ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นรถอะไร เครื่องจักรอะไรก็รอติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ